และตอนนี้เราอยู่กันที่ในตัวเมืองนะคะวันนี้เป็นวันแรกที่เขาจะเปิดไฟที่ต้นคริสต์มาสนี้ คนก็เลยจะแบบเยอะเป็นพิเศษ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ มีโชว์การแสดงด้วยเป็นโชว์การแสดงแบบการแสดงพื้นบ้านอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดู
Вот и подъехал к нам в гости Дедушка Мороз со Снегурочкой.
Здравствуйте, мои хорошие! Поздравляю всех детей!
เสียดายมากกดถ่ายช็อตเปิดไฟไม่ทันมือมันแข็ง หลังจากเปิดไฟต้นคริสต์มาสเขาก็มีการแสดงต่อ แต่ว่าหลุยซาชาแล้วก็คนบางส่วนเดินไปอีกแลนด์มาร์คหนึ่งค่ะ ทางม้าลายที่นี่เขาใช้ไฟส่องลงพื้นมันแบบเก๋กูดมากๆเลยอะหลุยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาต้องขูดหิมะตลอดเวลาแล้วสีมันอาจจะหลุด เขาก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเอาไฟส่องหรือเปล่า หรือว่าเขาทำให้มันดู festive อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามันแบบเก๋จัง
ตอนนี้เราอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ เป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
อธิบายคร่าวๆว่าการจัดงานเปิดไฟต้นคริสต์มาสเนี่ย มันเหมือนเป็นธรรมเนียมการเริ่มต้นเทศกาลในฤดูหนาว คล้ายๆกับหลายเมืองในรัสเซียและยุโรปเหนือ โดยเฉพาะเมืองหนาวที่มีบรรยากาศการเฉลิมฉลองยาวตลอดทั้งเดือนธันวาเนี่ย เขามักจะจัดพิธีเปิดไฟเพื่อประกาศว่าเทศกาลปีใหม่และคริสต์มาสกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะ แล้วก็อย่างยาคุสเนี่ยช่วงกลางวันมันสั้นมาก สว่างช้าแล้วก็มืดเร็ว การเปิดไฟต้นคริสต์มาสเนี่ยก็จะช่วยสร้างความสดใสคึกคักให้กับเมือง ให้เมืองดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อย ในงานเขาก็จะมีการตกแต่งไฟ มีแกะสลักน้ำแข็งโชว์ มีการแสดง ร้องเพลง เต้นรำ มีสไลด์น้ำแข็งให้เด็กๆเล่นด้วย แล้วมันก็ไม่น่าเชื่อว่าคนจะมางานเยอะขนาดนี้ เพราะว่ามันหนาวมาก แต่ทุกคนออกมาทำกิจกรรม outdoor เป็นเรื่องปกติ ซึ่งหลุยก็ยังไม่ชินสักทีกับการเห็นคนเดินไปเดินมาอย่างกับเดินสยามแบบนี้ อ๋อแล้วหลุยก็คิดว่าถ้าในงานอ่ะมีซุ้มขายของกินคือมันจะดีมากแบบขายฮอทดอกร้อนๆกินคู่กับโกโก้อุ่นๆคือมันจะโคตรฟินเลยนะ
Сегодня мы вместе со сказочными героями зажигаем огни на главной елке
คนเยอะมากตรงนี้ก็คนเยอะ
города Якутска. Друзья, начинаем отсчет. Раз, два, три. Елочка, садись! Ура!
เปิดไฟต้นคริสต์มาสเสร็จก็เหมือนมีขบวนรถอะไรสักอย่าง หลุยกับซาชาก็รีบวิ่งไปดูจะได้อยู่แถวหน้าๆ ปรากฏว่ามันคือรถบรรทุกสินค้าของแบรนด์ต่างๆ ก็คือมันเป็นโฆษณาเธอ ฉันมาดูอะไรเนี่ย
ไม่มีแล้วว่ามันเป็นโฆษณา อะไรโดนหลอกมาดูโฆษณาไปดีกว่าหนาว
อันนี้ระหว่างทางเดินไปกินข้าวนะคะ คือมันหนาวมันหนาวแบบมากๆอะยังมีคนออกมาข้างนอกมาเปิดหมวกโชว์อะไรแบบนี้อยู่เลยอะคือมันแบบโหนับถือ
ไปกันเถอะ หิวข้าว
เข้าห้างมาก็มาเจอร้านนี้ค่ะ มันเป็นร้านขายสินค้าไทยที่เขาแบบเอาของไทยที่มันเหมือนแบบมีอยู่ในเซเว่นอะมาขายที่นี่ด้วย
มี Cathy Doll ด้วย
อืม Sind
ไม่รู้อ่ะมันของใหม่หรือเปล่าแต่ว่า Cathy Doll ที่ไทยคนไทยก็ใช้เยอะเหมือนกันนะ
อืม
พวกเด็กๆอ่ะเด็กๆใช้ ไม่รู้ทำไมคนที่นี่ถึงชอบ hygiene กันขนาดนี้ ดูข้างหลังหลุยก็คือ hygiene ทั้งหมด แต่ว่าอยู่ไทยหลุยไม่เคยใช้ hygiene เลยอะไม่รู้มันหอมปะ แต่มันน่าจะหอมนะ เพราะคนที่นี่เขาชอบมาก เอาลองไปใช้ไหม แต่มันแพงกว่าตั้ง2 เท่าเนี่ย หรือว่าจะใช้แบรนด์รัสเซียเหมือนเดิม ที่นี่มีดาลี่และดอกบัวคู่ <laughs> โคตรคลาสสิก น่าจะเป็นคนจีนชอบอะดอกบัวคู่กับดาลี่อะ
สรุปหลุยก็คือซื้อไฮยีนมาลองใช้จนได้ อยู่ไทยไม่เคยอยากจะใช้ มาอยากใช้ตอนที่อยู่ที่นี่ งง
อยากโชว์มานานแล้ว ปะ <laughs> กว่าจะได้กิน ยังไม่ได้สั่งเลยนะเนี่ยคนเยอะด้วยเออแฮมเบอร์เกอร์ใหญ่มาก ซาชา อันนี้เป็น Angus Burger นะคะ
Four cheese.
อ้าว four cheese เหรอ อันนี้
Angus four cheese.
Angus four cheese burger
ใหญ่มาก อ๋อ วิถีบล็อกเกอร์ทำดีๆหน่อย
อร่อย อร่อยหรือว่าหิว อืม
ไหน
อร่อย อันนี้ double อะไรไม่รู้แต่ว่ามี mushroom อืม อันนี้กลิ่นเห็ดเตะจมูกมาก ชัดมาก
好，以后就不好，
ชอบอ่ะ
不好。
เอาของยังชอบอันนี้กลิ่นเหมือนเห็ดหอบเลย เห็ดหอบ เห็ดหอบหรือเห็ดหอบ เห็ดหอบ เหมือน
Hedgehog.
เห็ดเผาะ
อ่า
ชื่ออีจง หมูกุ
อ้อลืมบอกสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับเจ้าเด็ก วันนี้หลุยไม่ได้พาเจ้าเด็กออกมาด้วยนะคะ เพราะว่ามันหนาวก็เลยให้อยู่บ้านกับบาบูชกา คลิปหน้าถ้าไม่หนาวมากเดี๋ยวพามาออกกล้องให้ทุกคนหายคิดถึงนะคะ โอเค และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หลุยด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ